อันนี้ก็เริ่มจะขึ้นรถบัสหน้าบ้านนะคะ ตีสี่สามสิบสามเพื่อที่จะมาที่ Central Station เพื่อขึ้นรถไฟ ตั๋วรถไฟไป Malmö นะคะ เป็นชั้นสองแบบเงียบนะคะ ราคาประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ตีเป็นเงินไทย เนี่ยขึ้นมารอที่ชานชาลานะคะ รถไฟจาก Stockholm ไป Malmö ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะคะ พอเข้ามาถึงอะพอเป็น second class แบบ calm นะคะ แบบ silent ก็จะมีอาหารเช้าให้แต่ต้องเดินมารับที่ bistro หรือว่าขบวนที่เป็นร้านอาหารเองนะคะ ก็จะเป็นแซนด์วิชชีสกับพริกหวานสีแดงนะคะ แล้วก็มีน้ำแอปเปิลหนึ่งถ้วย แล้วก็ชากาแฟ refill ได้ค่ะ ถ้าเป็น First Class เดินทางก่อน เก้าโมงเช้าก็จะได้ชุดใหญ่อย่างนี้นะคะ รอบที่แล้วที่นั่งจากโคเปนเฮเกนเข้ามาที่ Stockholm อะจองเป็น First Class นะคะ แต่ตอนนี้บัตรราคา First Class คือไปไกลมาก ตกแบบแค่เที่ยวเดียวต่ำๆก็น่าจะมีสักเกือบ สี่พัน แล้วอะค่ะ อันนี้หน้าตาอาหารที่ได้มานะคะ มีขนมปัง มีน้ำผลไม้ แล้วก็เติมกาแฟมา อันนี้วิวข้างทางอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างพอมันเป็นออกแบบต่างจังหวัดนะคะ ระหว่างทางมันก็จะเป็นหมอกๆ พอเช้าค่ะ อันนี้งีบมาแล้วนะคะรอบหนึ่ง ก็ใกล้จะถึงพอดีค่ะ ชั้นสองกับชั้นหนึ่งจะคล้ายๆกันนะคะที่นั่ง อันนี้ถึง Malmö แล้วค่ะ เป็นการมาเที่ยวแบบแฟนมาทำงานนะคะ ส่วนเราอ่ะเดินทางออกมาก่อน เพราะว่าตั๋วรถไฟถูกกว่าเยอะมากๆ อันนี้เป็นสถานีรถไฟ Malmö แล้วก็มาเดินเล่นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบถนนที่เป็นแบบมีร้านขายของเยอะๆนะคะ เดินทะลุสวน คือเมืองมันเล็กค่อนข้างเล็กนะคะ ในความคิดก็คือมันเดินทั่วกันได้หมด แล้วมันก็จะมีเดี๋ยวเดินตรงไปด้านซ้ายน่าจะเป็นแบบถนนที่แบบขายของเยอะๆนะคะ ว่างมากๆทั้งวันก็เลยไปเดินเล่นแล้วก็หาที่ลงนะคะ หาสีมาระบายคือแบกมาทุกอย่าง กลัวว่างนะคะ ก็เลยหาอะไรทำ อันนี้กำลังจะเดินไปทานอาหารนะคะ เป็นร้านซูชินะคะ ซูชิราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ กินก็คืออิ่มเลย จบมื้อเย็นวันนี้นะคะ ตอนประมาณ ห้าโมงเย็น